บิวตี้ กล่าวอะไรถึงทริปนี้สักนิดนึง ทริปเบเบของเรา
สวัสดีค่ะ ทุกท่าน เอ็ม ที บี เอ่อวันนี้เรามาปั่นนี่กดหรือยังเนี่ย
กดแล้ว
<laughs> วันนี้เรามาปั่นทางที่แก๊งเราคิดว่ามันเรียบมากนะคะ <laughs> วันนี้มากันเจ็ดคนนะคะ มีบิวตี้คนแรก พี่จอย
อ่ะขยับขึ้นมา
พี่บอม พี่แจ็คกี้ แฟนบิวตี้เองค่ะ
แฟนหรือผัว
ผัวค่ะ
<laughs>
อันพี่ตุ้มอ้วน แล้วก็พี่ไฟเออร์ ช่างภาพโดยพี่เอ
ทำไมมันจะเห็นหน้าฮิว
ส่งเสียงหน่อย ฮิฮิ วอ่ามีแว่น
<laughs>
วันนี้เราไปบุกป่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะบิวตี้คิดถึงชุดเก่ามาก
ดู ดูพี่บอมนะครับ
คันมาก
เออ
พี่บอมใส่ชุดนอนมา พี่บอมนึกว่ามันมัน
<laughs>
ชิวๆ
อ่าดูดูดูพี่บอมดูอยู่
มากอ่ะ
อ่าพี่บอมกล่าวอะไรสักนิดนึงมีแฟนคลับรอดูอยู่
ครับ เอ่ม
แฟนขับไล่
เอ่มค่ะ ไม่ต้องขับไล่นะ รักกันน้อยๆนานๆก็พอแล้ว
นี่สายยันหรือพี่บอมเนี่ย
เพราะว่าแต่ว่าวันนี้คนเต็มตัวค่ะ กลับไปบ้านอาบน้ำสบาย
ไอ้สองคนนั้นเขาทำอะไรกัน ไป ห่างกันสักพัก โอ้ เออทำไมมันเรียบจังวะ ใครมาขุดทางเรา
เป็นเจ้าที่
<laughs> นี่ไงลวด กันวัวมั้ง หนามวะหรือลวดธรรมดา อุ้ยเชียวไปไปไป เดี๋ยวจะดึงไว้ให้ ไม่เป็นไร
พี่จับพี่พี่ไฟก็คงตายก่อน
เล่นท่ายากอะไรของเธอ
รองเท้าพี่ไม่ใส่รองเท้าเลยอ่ะ
เออ
โอ้
โอ้ยฝ้าขึ้นแว่นนี่ โอ้ <laughs> วันนี้ที่มาเล่นโคลนนะครับ ไม่มีการดิ่ง ปั่นอย่างเดียว single track ลูดเกียร์กันตับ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 เลย อันนี้เป็นที่ปั่น วอร์ม <laughs> ปั่นตลอดไม่มีไหล มีเจ้าบ้านมาต้อนรับด้วยอ่ะ สวัสดีหมาใหญ่
จะเอาวันนั้น
เอาภาพนิ่งก่อน
มันเรื่องที่มันบอกเลย
ถ้าบิวล้มไม่เป็นไรพี่บันทึกภาพอยู่ เดี๋ยวจะ replay สามรอบ เฮ้ยบิวไม่ล้มให้พี่ถ่ายนานแล้วนะ เชี่ย เชี่ย พี่ตุ้มใส่คีดป่ะ พี่ตุ้มเหมือนคนใส่คีดเลย
เราได้ภาพเราได้ภาพกีฬามันมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ได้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  พี่ยังมองไม่เห็นทางเลย เพราะว่าฝ้า
เกียร์ต่ำเกียร์ต่ำ
ฝ้าขึ้นแว่น
เกียร์ต่ำ อัดอัดอัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ย
เย้เย้
เสือกลืม record ซะละ
แจ็คบอกมึงอย่าล้มนะ
เออ
กูเหยียบนะ
เหยียบเลย
กูซ้ำ
ลมเดี๋ยวมาทางนี้
อ่ะพี่ป้อม
เร่งเร่งเร่งอย่าหยุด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 
เอ้ย เอาพี่ตุ้ย
เกือบเหนื่อย
แล้วเราจะไปไหนกันเนี่ย
ไปกลับทางเดิม
ตอนนี้เหมือนเหมือนเราจะติดเกาะ
เหมือนไปเกาะ
ลงทางนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่า
เมื่อกี้ทำไมเราไม่ไปทางดินเมื่อกี้วะ
มันมันเป็นน้ำไง
มันไม่
อันนี้ hardcore โจอี้ โอ้โอ้พี่ต้มพี่ต้ม
เอาอีกรอบ ตุ้มเปิดไลน์ใหม่
เหมือนสิบล้อเลยอะเมื่อกี้พี่บอมที่โดนชนที่ขับรถ
เปิดไลน์ ขี่ได้อยู่ใช่ปะ
สิบล้อเลยอะเมื่อกี้
กำลังจะชนมิล่า
โอ้ อ๋อ ถ้ารีบพี่ตุ้มมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้ถ่ายนั่งแบบ
มาพี่ตุ้มผมคิดถึงพี่ตุ้มตลอดสองข้างทาง
ถ่ายรูปอีกแล้ว มาพี่ตุ้มเขามี วบเลย
เออ
เฮ้ยเขาถ่ายคลิปกำลังจะท้า
ทางเล็กมาก
เล็กมากนะครับเล็กขนาด ถามพี่ตุ้มได้
คือเหยียบพี่ยังไม่กล้าเหยียบเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าเหยียบริมมากนะเว้ย
กลัวมันแก๊กอ่ะ บิวลงเถอะ เชื่อพี่ แก๊กนะเว้ย
อุ้ยแม่มึง
เออ
ใคร
เหลือเหลือไว้ให้พี่ตุ้มขี่
เดี๋ยวให้ต้องขี่
จับไม้ชิดกันหน่อยแจ็ค เออเอานั่นชิดเข้าไป
พอจะขี่มาใช่ไหมทุเรียน
เสียสละมาก
มาพี่ตุ้ม ผมถ่ายคลิปอยู่ เอาละครับภาพกีฬามันๆ
มันเสียหลักมันเสียหลัก มันเขาเรียกว่าอะไรนะ
นู่นนู่นคนเขาจะทำจริงหนุนข้างหลังนู่นพี่จี้บอกเปล่ากูอยู่ดูพวกมึง
เจ้าอี้มาเลยได้มาเร็วๆ มาเร็วๆแล้วพรวดมาเลย
ได้เลยได้กินน้ำ
พวดหล่นน้ำนี่
เออเร็วๆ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 เร็ว
พี่โจอี้
จุ้ย
อย่าเชื่อ
เร็วอย่าหยุดอย่าหยุด
เฮ้ย ไอ้ยา สุดยอด บอกว่าชิวไปใช่ไหม ไม่จะตามไปถ่าย โอ้เชิด ซึมเลยซึมเลย เดี๋ยวถ่ายคลิปให้
จำเป็นแล้วล่ะ
ซึมแล้วบวบแน่เลย
เออพี่วันขวาน่าจะเยอะกว่าเดิม
โอ้โห
โอ้ย
ผมว่าลองตรงกลางเลยพี่ เอาล้อไปแตะๆจุ่มๆด้วยกัน
น่าจะลึกนะ
เออเอาพี่โจอี้ไปก่อนเลย
โยลงลงลายกลางดิขึ้นเลย
เผื่อมันจะแน่นไงตรงกลาง
โอ้
เห็นไหม
ยโอเค
เดี๋ยวขอถอนเกียร์ก่อน
มีผู้รอดชีวิตหนึ่งราย
เฮ้ยคนไปหลังๆแม่ง มีร่องว่ะ ดีครับ เช้าวันเสาร์ที่ เสาร์ที่เท่าไหร่วะ ช่างมันเถอะไม่ได้ขี่นานละ ครั้งแรกในรอบสามเดือนครับ พวกนั้นมันจะเล่นอะไรกันเดี๋ยวไปถ่ายกัน